ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา ซอยไม้นะครับ หรือว่าตัดนะครับเนาะตัดมันเป็นท่อนนะครับ ไม้บักขามครับข้างบ้านครับ ต้นใหญ่เอาการครับ ก็คงจะได้ถ่านหลายกระสอบอยู่ ตัดเมื่ออาทิตย์ก่อนครับ ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ละ พอดี เก็บกิ่งไม้กิ่งตอกเคลียร์กิ่งมันออกไปแล้วครับ เหลือแต่ลำต้นนะครับ ต้นใหญ่มากๆนะครับ ลำต้นมันสามารถทำเขียงก็ได้นะครับ เขียงไม้มะขาม นี่เพิ่งตัดไปตะกี้นะครับ ได้สองท่อนอยู่ครับ เพราะว่ามันต้นใหญ่ครับ เพราะว่า ใจเลื่อยยนต์เล็กครับ บาสั้นนะครับ บ่เกินสิบสองนิ้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวว่าจะตัดได้หรือเปล่าครับ ที่ลำต้นใหญ่ๆนี่นะครับ จะได้จะได้ก็รอดูคลิปหน้านะครับ